เดี๋ยววันนี้จะซื้อต้นอะไรนะ
อันนี้ชมนาฏ
ไม้เลื้อย ไม้เลื้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวให้เจแนะนำว่าไม้เลื้อยเนี่ยเดี๋ยวผมเอา
ไม้เลื้อยไม้เลื้อย
หมดเกือบทุกต้นที่มีในสวนเลย
อ๋อ
<laughs> นะครับ
ไม้เลื้อย
ก็ อ่ามาซื้อไม้เลื้อยนะให้เจแนะนำก่อนครับไม้เลื้อยเนี่ยต้นแรกที่ที่แนะนำคือต้นอะไรครับ
อันเนี้ยไก่ฟ้าพญาลอเอาไหนอ่ะ
วิธีการเลี้ยงคือเหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันเป็นไม้เลื้อย
ไก่ฟ้าพญาพญาลอนะครับ
พญาลอ
เดี๋ยว สวัสดีครับพญา ไก่ฟ้าพญาลออ้าวหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง อ่าเป็นตัวไก่เลยใช่ไหมครับเฮียเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเหมือนกันหมดคือชอบแดดชอบน้ำอ่าโอเค
ใช่เป็นตัวไก่เลย
อ่าอ่าไม่เป็นไรหนึ่งแล้วนั่นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวดึงตาม
พี่พี่พี่เต้หนึ่งละ
อ่าต้นที่สอง
ต้นที่สองคือชมนาท
คือที่ถ่ายไปด้วยเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่มาดูเนี่ยแยกอินโดจีนนะครับเนี่ยผมเนี่ยก็คือซื้อตามผมได้แล้วก็จำชื่อก็ตามผมเลยแล้วกัน <laughs> อันนี้
<laughs> อันนี้คือชมนาทเอาต้นนี้ค่ะ
อันนี้ อันนี้ต้นชมนาทนะครับอ่าโอเค
ชมนาทดอกหอมเหมือนใบเตย
เอาดึงดึงมาเลยเจ๊
นี่ อ่า
ชมนาทดอกเหมือนเป็นยังไงครับ
ดอกเขาเป็นดอกสีขาวหอมเหมือนใบเตยเหมือนข้าวหอมมะลิอ่ะ
โอเค
หอมมาก
อ่าต้นที่สองชมนาทต้นที่สาม
ต้นที่สามคือพวงโกเมน
พวงโกเมนนี่
ดอกมันจะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับแต่อันนี้จะเป็นช่อสวยกว่า
พวงโกเมนดอกคล้ายๆ
จะดอกสีส้ม
สีส้มคล้ายๆทองกวาวอ่ะ
ใช่จะเป็นช่อสวยมาก
อ่ะโอเคครับต้นที่ต้นที่เท่าไหร่นะสาม
สาม
สี่ต่อไปต้นที่สี่
ต้นที่สี่ก็คือเครือ เขาหลง
เครืออะไรนะครับเครือเขาหลงนะครับ
เครือเขาหลง
อ่าเครือเขาหลงเป็นยังไงครับดอกเจ๊
เครือเขาหลง ดอกจะเป็นสีขาวหอม
ดอกเป็นสีขาว
จากหอม
อ่ายกมาเลยครับ
จาก เครือเขาหลง
อันนี้เนื้อที่ผมบอกกับเขาไว้ว่าผมจะเอาไปปลูกในเนื้อที่ประมาณหนึ่งงาน ก็ไม่รู้ว่ากี่ต้นแล้วเนี่ยหยิบมากี่ต้นแล้ว
หนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาทวนทีหลังนะครับอ่ะต้นต่อมาต้นที่ ต้นที่สี่
หนึ่งสองสามสี่ไปแล้ว
สองห้า สี่ไปแล้วต้นที่ห้าครับอ่ะต้นอะไรครับ
ต้นที่ห้าลัดดาวัน
ต้นลัดดาวันดอกเป็นไงครับ
ดอกสีขาวเป็นช่อสวยมาก
ดอกสีขาวเป็นช่อ
อ่าเดี๋ยวไป search ดู
คือเดี๋ยวเรื่อง search เรื่อง insert เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปค้นชื่อเอาเองดูนะครับอันนี้ผมเอาทั้งหมดเนี่ย
ใช่ จ้ะ
เป็นไม้เลื้อยที่เขานิยมกัน
จ้า
นะเดี๋ยวจะบอกให้เจนแนะนำว่าตัวที่ top ที่สุดเป็นต้นอะไรแต่ไม่รู้แล้วผมหยิบหมดเลยครับตอนนี้
ตอนนี้ห้าแล้วนะ
อ่ะต่อมาต้นที่หก ต้นอะไรครับ
ต้นที่หกก็คือสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งครับผม
จ้ะต้นที่หกคือสายน้ำผึ้ง
อ่ะ ต้นที่หกสายน้ำผึ้งดอกเป็นยังไงครับเจ๊
ดอกเขาจะออกเป็นช่อช่อออกใหม่ๆนี่มันจะเป็นสีเหลืองอ่อนแล้วก็ขาวเหมือนดอกเขามีสองสีสีเหลืองสีขาว
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หอมแล้ว
ชื่อ
ชื่ออันนี้ก็คือสายน้ำ
สายน้ำผึ้งอ่ะโอเคยกมาครับ
สายน้ำผึ้ง
ต่อไปต้นที่ อะไรวะอ่ะไม่เป็นไร <laughs> เริ่มจำไม่ได้นะครับเริ่มเยอะ
พวง
พวงแสดอ่ะพวงแสดต้นเป็นหนึ่ง พวงแสดขอดูพวงแสด
พวงแสดดอกจะเป็นสีส้ม ที่ที่คุณเห็นเมื่อกี้มันเลื้อย
อ่ะ อ๋อ ดอกจะเป็นสีส้มสีแสด
ใช่แล้วก็
สีแสดก็คือสีส้มมาแหละ
ใช่ใช่อันนี้คือพวงแสด
พวงแสดอ่ะต้นต่อไปครับผม
มังกรคาบแก้ว
ซื้อไปแล้ว โอ้อันนี้ชื่อแปลกมากนะครับไม่เคยได้ยิน
นี่นี่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าไอ้แก้วมันหลุดไปแล้ว
มังกรคาบแก้ว
ใช
อ่ะโอ่เคยกมาครับ
อันนี้คือพวงคามดอกสีม่วง
เออพวงคามอ่ะที่ผมบอกเมื่อกี้ไอ้ต้นนี้สวย
ต้นนี้สวย
อันนี้ ไอ้ต้นนี้เป็นไม้ยอดฮิตเลยนะครับเดี๋ยวเขาถามราคาก่อนต้นนี้เท่าไหร่เพราะเป็นไม้ยอดฮิต
ใช่ใช่ ให้ร้อยเดียว
โอ้ร้อยเดียวต้นอื่นไม่ถามแล้วผมไม่รู้ต้นเท่าไหร่อ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้เฮียให้เท่ากันหมด ต้นละหนึ่งร้อยบาท ไอ้ไม้ไม้ชนิดนี้ครับอันนี้ถามแทนเพื่อนๆนะครับ มันเป็นไม้ล้มลุกหรือเป็นไม้ยืนต้น
ไม้ยืนต้นอยู่ได้หลายปี
โอเค
ที่ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชนะเคยไปเห็นนะต้นขนาดนี้
คำว่ายืนต้นเนี่ย บาง
คืออายุยืน
บางคนนะจะชอบคิดว่า ไม่มีวันตายมันเป็นไปไม่ได้ แต่แค่ว่าอายุเป็นสิบปีนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ
เกินกว่าสิบปี
เพอเผลอเป็นยี่สิบปีก็มี
ใช่
ต้นขนุนต้นลำไยเนี่ยก็ยืนต้นก็เขาก็ไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตนะ แต่สามสิบปีอ่าให้เข้าใจว่าแต่ถ้าล้มลุกเนี่ยปีเดียวเรียบร้อย
ใช่
หนึ่ง ปีถึงสองปีไม่เกินนี้คือล้มลุกแต่นี้เป็นไม้ยืนต้นแบบเลื้อยเถาเลื้อยอ่ะต่อเลยครับ
ก็เหลืออีกต้นนึงก็คือต้นที่เราไปดูนั่นก็คือเล็บมือนาง
อันนั้นต้นเล็บมือนางอ่ะอันเนี้ย ไม่ต้องถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายดูในสวนเอาเล็บมือนางมาอีก
เล็บมือนาง
นะครับก็
จ้ะ
อันนี้สวนเจชื่อสวนอะไรนะ
สวนพรรุ่งเรือง
สวนพรรุ่งเรือง
อยู่ตลาดอินโดจีนการ์เด้น
ตลาดอินโดจีนการ์เด้นนะครับ
จะตรงทางออกหลังป้อมยามเลย
ทางออกหลังป้อมยาม อ่า นี่พวงชมพูมาอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะเอ๊ะวันนี้เป็นไงไม้ไม้เลื้อยมาแรง นี่ ไม้เลื้อยมาแรงนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ลง มี โอเคนะครับ ชักคามอะไรโหเยอะแยะไปหมดเลยไม้พวกนี้เป็นไม้ยืนต้นหมด มาซื้อต้นไม้ที่ไรโดนทุกทีเลยนะครับผม นะฮะ เจ๊ก็คิดเงินแล้วนะครับครับผม
นี่เนาะ เขียนอย่างนี้ใส่ให้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราไปปักกระถางไว้แต่ด้านหลังนี่ไม่ต้องสนใจนะต้นไม้ใหญ่
ได้ครับได้ครับ ครับผม ไม่ต้องสนใจ เจ็ดพัน คือร้านนี้มีต้นไม้ใหญ่ขายด้วยนะครับอยู่ด้านข้างนะฮะ
<laughs> ไม้ล้อม
เดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับเป็นไม้ล้อมไม้ใหญ่
ใช่
เออผมถามนิดนึงนะครับมีต้นนั้นไหมจันลูกจันผมอยากได้มากเลย
มีสองพันห้าแต่ต้นใหญ่หน่อย
ไหนดูตรงนู้นเหรอครับ
เนี่ยอยู่ตรงหลังด้านหลังเนี่ย
หมายถึงจันที่มันกินลูกได้ไหม
ลูกจันเลยอะต้นอ่าอ่า
แต่ไหนผมพาผมไปดูหน่อยครับผม เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผม ผมได้กลิ่นมันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วมีนกมาอยู่ ต้นจันเนี่ยต้นใหญ่มากนะฮะ
ใช่ต้นใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แต่ว่าของเรา
ถ้าต้นใหญ่ๆนี่เป็นหลายหมื่นนะครับ
หลายเลยค่ะ
หลายหมื่นนะฮะเพื่อน
เนี่ยเนี่ยต้นจันเลยเนี่ย
อ่า
จันกินเนี่ย
นี่กว่าจะได้ลูกนี่เท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวว่าไปปลูกลงดินก็ไม่เท่าไหร่นะใช่
เฮ้ยหายากมากนะครับ ต้นจันเนี่ย
แต่ว่าลองมาดูฝั่งนี้เนี่ยมาเดินมา
ไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นแล้วต้องชอบเหมือนผมแน่ๆเลยต้นจันที่ลูกมันกินได้อ่ะ
มาดูต้นใหญ่
ลูกมันจะสีเหลืองไหนมีต้นใหญ่อะครับ
ถูกต้อง ต้นใหญ่เนี่ยเอาไม่ได้
ไหนไหน
เอาให้ดูเฉยๆ
เฮ้ยได้ไง ดูแล้วต้องขายสิ
ไม่ใช่พอดีเจ้าของโครงการเขาลงน่ะสองต้นนั้นเห็นปะเราเก็บลูกกินอยู่เนี่ย
ไหนครับ ไหนไหนไหน
เนี่ยสองต้นนี้คือต้นจันทร์
ไหนไปดูเลยครับ
มีโครงการเขาลงเขาซื้อจากร้านเราเนี่ย
นี่ นี่
นี่ต้นจันทร์ที่ลูกจันทร์
อ๋อนี่ต้นจันไซส์ใหญ่นะครับ
ไซส์ใหญ่ดูสิ
นี่นี่นี่อ่ะไซส์นี้มีหลักแสนนะ
หลักแสนใช่
ไซส์นี้หลักแสนนะครับต้นจันเนี่ย
ใช่แล้วก็มีนะแล้วต้นนั้นก็ใช่
อันนี้เก็บลูกกินได้แล้วเหรอครับ
เก็บเมื่อครั้งที่แล้วที่เก็บลูกเนี่ยมันจะร่วงตรงนี้เต็มเลย
โอ้โหฟอร์มสวยมาก
เนี่ย
โอ้
ลูกมันจะออกเนี่ย นี่แหละลูกจันทร์หอมไปหอมมาเวลานั้นก็เด็ดกิน
แล้วกว่าไซส์นั้นจะมาได้ไซส์นี้นี่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยหลายปีนี่ห้าหกสิบปีก็เยอะ
แล้วก็ใช่ไงต้นมีไซส์ใหญ่กว่านั้นไหมผมอยากได้คือไซส์แพงผมก็ซื้อ หมายถึงว่าหลักหมื่นผมก็ซื้อมีไหม ผมรอได้นะ
ก็ มีแต่ สวนพี่อยู่อีกสวนคือสวนลุงสำราญอยู่ซับวันนั่นสวนใหญ่
อ่าแล้วมีมีมีต้นจันไหมครับ
เดี๋ยวน่าจะมี
เออ มีไหม
อยากได้ต้นลูกจันทร์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้แป๊บนึง
ผมอยากได้ ไม่มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กไงฮะที่ว่าลูกจันเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะโหแล้วเพื่อนจะบอกว่า
เหรอ
เอาเจ๊เจ๊ว่ามันสวยหอมมาก
สวยหอมแล้วลูกจันทร์น่ะมันร่วงมามันก็มีจุกมันติดได้ไหม
กินได้ด้วย ใช่ <coughs> ข้างในมันก็จะเหมือนแบบมันเหมือนแบบ มันกินได้อะมันบอกไม่ถูก
กินได้ใช่คนโบราณก็ไปทำน้ำกะทิลูกจันทร์เด้อ
เออหายาก นี่นะครับไซส์ต้นจันนี่หลักแสนนะฮะนี่เจ้าของโครงการเขามาปลูกไว้
ใช่จากซื้อจากร้านสมพรรุ่งเรืองเหมือนกัน
โอ้อันนี้ได้กินลูกแล้วด้วยนะ
ได้กินลูกแล้วสิใหญ่ขนาดนี้
ลูกมันจะออกเดือนไหนครับประมาณเดือนไหนเจ๊
มัน หลังปีใหม่มาเราเก็บกินเมื่อช่วงไหนไว้สงกรานต์เหรอ
อ๋อหลังปีใหม่ เออที่ถามนี่ไม่ใช่เลยเดี๋ยวผมจะมาเก็บกิน <laughs> เดี๋ยวมาเก็บกิน